เดี๋ยวผมก็จะลองสร้างเป็นตารางนะครับ เอาไว้ข้างล่างเลยนะ y ก็จะเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรใช่ไหม นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นเคลวิน เก้าร้อยนะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สองร้อยนะครับ อันนี้สังเกตว่า x อันนี้ x x ในที่นี้คือตัว y นะ คือตัวตัวแปรต้นเราเนี่ยนะครับ มันความกว้างช่วงคงที่แค่ช่วงนี้นะ จุดที่หนึ่งจุดที่สองที่สามที่สี่แค่นั้นเองนะ อันนี้เว้นทีละสอง แต่ว่าศูนย์มาหนึ่งเนี่ย ศูนย์มาหนึ่งเนี่ยความกว้างช่วงไม่เท่ากับ e ช่วง e สองช่วงหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวตอนที่เราจะหา อนุพันธ์อันดับที่หนึ่งของ y ที่ตำแหน่งต่างๆเนี่ย ก็ อาจจะต้องใช้หลายอย่างปนกันนะครับ อ ลองเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวทำให้ดูเลย จะได้นึกภาพออกนะครับ dt by dy ใช่ไหม ไอตัวที่เราจะต้องหาคือตัวนี้ใช่ไหมครับ dt by dy นี่นะ เเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูหลายๆแบบนะครับ อย่างอันแรกสมมุติผมใช้ชุด forward divided difference ก่อนนะ ถ้าเกิดเป็น forward divided difference ที่เป็น โอ เอช กำลังหนึ่ง นะครับ มันก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหม นี่ ก็เป็นเอ่อ fxi บวกหนึ่งลบ fxi อะไรตรงนี้นะครับ ใช้ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเอา ไปแปะไว้ข้างๆให้ดูด้วยแล้วกันนะครับ เขียนตัวเล็กๆไว้แล้วกันนะไปดูเอาไว้แค่แค่ให้มองเห็นว่ามันมันคือหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่ะถ้า ถ้าผมจะ ผมทำไงให้มันดู มีหลากหลายสีสันหน่อยวะ มันไล่โทนได้ไหมเนี่ย ขอลองก่อนนะ ถ้าเป็น forward ผมเอาเป็นสีน้ำเงินไว้ก่อนแล้วกันนะ ผมไล่โทนสีน้ำเงินแล้วกันนะ ส่วนสีน้ำเงิน แบบนี้ ถ้าเป็นจุดนี้นะครับ ถ้าเป็นจุด จุด ตำแหน่ง บนพื้นผิวเลยนะครับ y เท่ากับศูนย์คือคืออุณหภูมินะพื้นผิวเลยใช่ไหมอัตราการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเมื่อความสูงขยับขึ้นเนี่ยณพื้นผิวเลยเนี่ยนะครับ ก็ จะหาได้จากอันนี้ใช่ไหม f x i บวกหนึ่งลบ f x i ใช่ไหม ในที่นี้เนี่ย เอ่อ f x i บวกหนึ่งก็คือไอจุดที่มันขยับไปข้างหน้าจุดหนึ่งนี้ใช่ไหมครับ ลบด้วยตัวมันเองใช่ไหม ถูกไหมครับ อ่ะคลิกไม่ได้ ลบด้วยตัวมันเองก็คือ ตำแหน่งนี้นะ บี สิบสี่ แล้วก็หารด้วยความกว้างช่วง ความกว้างช่วงอันนี้มันก็คือหนึ่งถูกไหม ความกว้างช่วงของคู่นี้นะครับก็คือหนึ่งถูกไหม คือตัวนี้ลบตัวนี้ นะครับนี่คือความกว้างช่วงมัน อ่ะเนี่ยคือ เราก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเมื่อระยะทางมันขยับขึ้นใช่ไหมครับจากความสูงขยับขึ้นจากศูนย์พยายามจะขึ้นไปที่ความสูงสูงขึ้นเนี่ยณตรงนี้อุณหภูมิจะลดแบบ ลด สี่ร้อยยี่สิบองศาต่อ หนึ่งหน่วยของ y คือหนึ่งเซนเลยนะครับ โอเคไหมครับก็ลดแรงมากใช่ไหมก็คือ ความสูงจากพื้นผิวนะขึ้นมาหนึ่งเซนปุ๊บเนี่ย ไออุณหภูมิจะลดลงสี่ร้อยยี่สิบนะครับอันนี้คือให้เห็นความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมอัตราการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามเมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรต้นใช่ไหมครับอนุพันธ์ระดับที่หนึ่ง จุดนี้หาได้ไหม ตำแหน่งนี้เราใช้ เอฟ ดี ดี โอ เอช กำลังหนึ่งได้ไหมก็ได้เพราะว่ามันก็ใช้จุดข้างหน้ามันถูกไหมครับมาช่วยกันหานะครับ ก็คิดคล้ายๆเดิมนะครับเอาจุดข้างหน้ามันหนึ่งจุดใช่ไหมครับ ลบด้วยจุดที่ตัวมันเองนะครับ นะแล้วก็หารด้วยความกว้างช่วง ในที่นี้ความกว้างช่วงคือสองละนะครับสามลบหนึ่งก็เป็นสองถูกไหม นะก็แปลว่าณความสูงหนึ่งเซนเนี่ย ถ้าเราขยับความสูงขึ้นไปอีก ตรงนี้ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งร้อยห้าองศาต่อหนึ่งเซนนะณณความสูงหนึ่งเซนเนี่ย อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งร้อยห้าองศาต่อหนึ่งเซนที่มันขยับขึ้นนะครับ มาจุดที่ y เท่ากับสามเนี่ยเรายังหาความชันด้วย เอฟ ดี ดี ด้วย forward โอ เอช กำลังหนึ่งได้ไหมนะครับก็ได้อยู่เพราะมันยังมีจุดข้างหน้าของมันอยู่ใช่ไหมครับ เราก็ทำเหมือนเดิมเลย ก็คือเอา f x i บวกหนึ่งคือ f ของจุดที่อยู่ข้างหน้ามัน ลบด้วย f x ณจุดตัวมันเองใช่ไหมครับแล้วก็หารด้วยความกว้างช่วง ความกว้างช่วงก็คือสองอีกแล้วนะก็คือห้าลบสามถูกไหมครับความกว้างช่วงก็คือสองนะครับ นะสังเกตว่าผมก็พูดเป็นความหมายไปนะแล้วมือเราก็ผูกเป็นคณิตศาสตร์ไปด้วยตัวเราเองนี่แหละนะครับณความสูงสามเซนเนี่ยถ้าเราณณความสูงสามเซนเนี่ยถ้าเราขยับขึ้นนะครับณตำแหน่งนี้เนี่ยอุณหภูมิจะลดลง สามสิบห้า องศาต่อหนึ่งเซนที่มันขยับขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่า เมื่อ เมื่อเราขยับตำแหน่งสูงขึ้นมาเหนือพื้นผิวเนี่ย ยิ่งไกลออกมาเรื่อยๆเนี่ย ไออัตราการลดลงของอุณหภูมิมันก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลง โอเคไหมครับ ทีนี้พอเรามาถึงตำแหน่งสุดท้ายนะครับ y เท่ากับห้าเซนเนี่ย เราทำ forward divided difference ไม่ได้แล้วนะ ถูกไหมครับเพราะมันไม่มีข้อมูลจุดข้างหน้ามันให้เราใช้ละ เพราะฉะนั้นความชันที่ หาด้วย เอฟ ดี ดี โอ เอช กำลังหนึ่งเนี่ยเราก็จะทำได้แค่นี้นะครับสามจุดไอจุดนี้ไม่มีนะครับหาไม่ได้ ก็พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูซิว่ามันทำอะไรได้อีก ถ้าเราจะทำอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งนะครับ โดย ให้มันแม่นยำขึ้นนะครับให้มันแม่นยำถึง โอ เอช กำลังสอง คือข้อมูลในตารางนี้ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันสัมพันธ์กันเป็นฟังก์ชันหน้าตาแบบไหนนะถ้าเราไม่พอดกราฟดูนะ เอออันนี้ถ้าบรรทัดแรกนี่เหมือนกับเราสมมุติว่ามันเป็นเส้นตรงอ่ะแล้วเราก็หา อนุพันธ์อันดับที่หนึ่งโดยสมมุติว่าไอ ตัวแปรต้นกับตัวแปรตามชุดของเราเนี่ยสัมพันธ์กันเป็นเส้นตรงเราก็เลยหาด้วยวิธี โอ เอช กำลังหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่ได้สัมพันธ์กันเป็นเส้นตรงเนี่ยไอ้นี่มันก็เป็นค่าเพี้ยนแน่ๆใช่ไหม เอ่อ ถ้าเราสมถ้าเราลองใช้ เอฟ ดี ดี โอ เอช กำลังสองบ้างนะครับ มันก็น่าจะแม่นยำขึ้นนะถ้าเกิดไอ้ไอ้ชุดนี้มันสัมพันธ์กันเป็นเส้นโค้งเนี่ยการที่เราประมาณมัน ด้วยความเป็นเส้นโค้งแบบ โอ เอช กำลังสองเนี่ย ก็น่าจะแม่นยำกว่าเดิมนะครับแต่อันนี้ลองมาดูสมการมันก่อน สมการมันเนี่ยต้องใช้จุดข้างหน้ามันสองจุดกับจุดตัวมันเองช่วยในการคำนวณถูกไหม แล้วแถมยังต้องความกว้างช่วงคงที่ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวผมเอา เขียนอะไรบางอย่างลงไปก่อนนะครับ สมมุติว่าผมจะลองดูว่าไอ เราใช้เอ่อ forward เอฟ ดี ดี เนี่ย โอ เอช กำลังสองเนี่ย มันจะเป็นไปได้นะตำแหน่งใดบ้างนะครับ นี่ต้องเขียนให้ชัดเนาะเป็น forward นะครับ อันนี้คือ โจทย์สั่งมานิดเดียวแหละแต่เราก็ทำอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะว่าจะให้ดูว่าไอตอนที่เราทำงานจริงๆอ่ะ มันไม่มีใครมาสั่งหรอกนะว่าคุณต้องใช้ forward เอฟ ดี ดี โอ เอช กำลังสองอะไรแบบนี้ คือเราก็ต้องมีความเข้าใจในวิธีแล้วก็ เลือกวิธีมาใช้ ให้ให้เหมาะสมเอาเองอ่ะ อย่างหลักคิดของผมมันก็ตรงไปตรงมาคือ ถ้าจุดไหนใช้ออเดอร์สูงขึ้นได้มันก็ควรจะใช้ใช่ไหมเพราะว่า มันก็จะได้ เอ่อเอ่อมันก็ควรจะให้ error ที่น้อยลงนะครับเดี๋ยวเราลองทำ forward h เอ่อ forward โอ เอช กำลังสองดูนะครับ ซึ่งมันมันจะ มันจะใช้ไม่ได้ทุกจุดหรอกมันจะใช้ได้จุดเดียวแหละเดี๋ยวลองดูว่าทำไมมันถึงได้แค่จุดเดียวนะครับ ตามสูตรมันเนี่ยมันต้องใช้จุดตัวมันเองใช่ไหมแล้วก็หน้าสองจุดใช่ไหมครับเออโทษ คลิกผิด ใช้จุดตัวมันเองใช่ไหมแล้วก็หน้าสองจุดใช่ไหมครับในการช่วยกัน แต่มีข้อแม้ว่าความกว้างช่วงจะต้องคงที่ด้วยนะ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหา dt by dy เนี่ย ที่จุดแรก เราเอาสองจุดข้างหน้ามาใช้ ร่วมกับตัวมันเอง แต่ตรงนี้มันใช้ไม่ได้ เพราะว่าความกว้างช่วงตรงนี้เป็นหนึ่ง ความกว้างช่วงตรงนี้มันเป็นสองนะครับความกว้างช่วงไม่คงที่เราก็เข้าสมการนี้ไม่ได้นะเราก็เข้าสูตรนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะหาไม่ได้นะครับ มันจะหาไม่ได้ ผมป้ายสีเทาไว้เลยแล้วกันนะอันนี้จะหาไม่ได้นี่หาไม่ได้นะครับ และจุดนี้ล่ะหาได้ไหม ก็ใช้ตัวมันเองใช่ไหมครับกับข้างหน้าสองจุด โดยมีข้อแม้ว่าความกว้างช่วง ต้องคงที่ ซึ่งอันนี้มันใช้ได้ถูกไหมความกว้างช่วงมันเป็นสองทั้งคู่อะนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะจุดนี้เราจะหา forward เอฟ ดี ดี โอ เอช กำลังสองได้นะครับเราก็ใส่สูตรเลยครับไม่มีอะไรตรงมันแบบตรงไปตรงมาเลยอะนะครับ ลบของ f xi บวกสองก็คือ ที่ขยับไปข้างหน้าสองจุดใช่ไหมครับบวกกับสี่คูณ เออเมื่อกี้ผมใส่ลบไปยังเนี่ย เท่ากับลบของ ตัวนี้นะครับ <coughs> บวกกับ เอ่อสี่ คูณ เอ่อ fx บวก fxi บวกหนึ่งก็คือที่ขยับไปข้างหน้าหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ลบด้วยสามคูณ fx ของตัวมันเองใช่ไหมครับ อ่าแล้วทั้งหมดนี้นะครับทั้งหมดนี้หารด้วย สอง h นะครับ ทั้งหมดนี้นะหารด้วย สอง h นะครับ สอง ความกว้างช่วงในที่นี้ก็คือสองถูกไหมครับ อ่ะ เนี่ยอันนี้คือความชันณจุด y เท่ากับหนึ่งนะครับ โดยคำนวณด้วยวิธี forward O H กำลังสองนะครับ ก็อาศัยจุดข้างหน้าสองจุดมาช่วยกับตัวมันเองนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าค่ามันไม่ไม่เท่ากันเห็นไหมเนี่ย เนี่ยค่ามันไม่เท่ากันนะครับ ก็แล้วแต่เราว่าเราจะเชื่ออะไรนะครับถ้าเราเชื่อออเดอร์หนึ่งก็ใช้อันนี้ถ้าเราเชื่อออเดอร์สองก็ใช้อันนี้นะครับ ถัดไปเราลองดูว่าจุด ที่ y เท่ากับสามเนี่ย เราจะหาความชันด้วย forward O H กำลังสองได้ไหมนะครับ ถ้าเราจะใช้วิธีนี้นะครับถ้าเราจะใช้วิธีนี้มันก็ต้องมีจุดข้างหน้าสองจุดใช่ไหมครับ แต่ว่าในที่นี้มันไม่มีนะครับก็แปลว่าณตำแหน่งนี้ใช้ forward เอ่อ เอฟ ดี ดี ไม่ได้นะครับ เราก็แปลว่าใช้ไม่ได้โอเคไหม ก็เท่ากับว่า ตอนนี้นะณตอนนี้นะ ตำแหน่ง y เท่ากับศูนย์เนี่ยเรามีความชันให้ใช้อยู่แค่หนึ่งค่านะครับ เอ่อณ ตำแหน่ง y เท่ากับหนึ่งเนี่ยเรามีความชันให้เลือกใช้สองค่านะเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกกันนะครับณตำแหน่งที่สามนะครับเรามีความชันให้ใช้หนึ่งค่าณตำแหน่ง y เท่ากับห้ายังไม่มีใช้เลยนะครับ เพราะว่าไอ้ที่เราจะทำนี่มัน forward ใช่ไหมไอ้ห้านี่มันเป็นจุดสุดท้ายไม่รู้จะ forward ไปหาใครนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูต่อนะครับว่าถ้าเราทำวิธี backward ล่ะนะครับเราจะ หาจุดไหนได้บ้างนะครับ